สวัสดีค่ะ กับแกล้มกับข้าวมาแล้วจ้า วันนี้มาพบกับอาหารเช้าของเด็กๆ นั่นก็คือไก่ทอดในหม้อไร้น้ำมัน อาหารเช้าที่ทำง่ายๆของช่วงเวลาที่เร่งรีบ นำไก่ที่หมักแล้วใส่ในหม้อทอดไร้น้ำมันข้างละ 10 นาที จากนั้นก็ตักเสิร์ฟให้เด็กนักเรียนได้เลยจ้า อาหารเช้าเป็นมื้อสำคัญกว่ามื้ออื่นๆ เพราะการกินอาหารเช้าจะช่วยให้เติมท้องที่ว่างมาทั้งคืนของเรา
Okay.
ที่สำคัญเมื่อตื่นนอนในตอนเช้า ระดับน้ำตาลในเลือดจะต่ำ เมื่อลุกขึ้นเคลื่อนไหวทำกิจกรรมต่างๆ จะรู้สึกหิว มื้อเช้าเป็นมื้อที่สำคัญที่สุดสำหรับการใช้พลังงาน อาหารเช้าลดความเสี่ยงต่อการเกิดโรคเส้นเลือดในสมองหัวใจ เพราะในตอนเช้าของเราเลือดมีความเข้มข้นสูง ทำให้เลือดไปเลี้ยงสมองไม่ดี เพราะฉะนั้นคุณพ่อคุณแม่ควรเตรียมอาหารให้ลูกรัก เพื่อที่จะได้มีพลังงานในการใช้ชีวิตประจำวัน เรียนหนังสือออกกำลังกาย และทำให้ลูกของเราร่างกายแข็งแรงอีกด้วย ลูกสาวบ้านนี้ทานข้าวเสร็จและจะต้องไปรับประทานนมอีกหนึ่งกล่องที่โรงเรียนด้วยค่ะ เพราะโรงเรียนมีข้อบังคับให้รับประทานนม